หน่อยถามอะไรอย่างเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่อยากรู้
ใครเป็นคนกำหนดให้เราต้องมีเงินมีรถมีบ้าน
นะ
ใครเป็นคนกำหนดให้เราต้องมีเงินมีรถมีบ้าน
ใครเป็นคนกำหนด
เออ
ตัวเองเนี่ยมันต้องบรรลุตัวเองเป็นคนกำหนดใครไม่รู้
แล้วทำไมเราต้องเหนื่อยมีรถมีบ้านมีเงิน
มึงก็ไปถามหมูถามหมาถามควายแบบว่าทำไมเขาถึงไม่มีเงินเขาไม่หาเงินอ่ะ
ทำไมเราไม่อยู่แบบขอทานอ่ะ
เขาก็เป็นสัตว์เราก็เป็นสัตว์ทำ
เราก็เราอยู่แบบขอทาน
ไมเขาถึง มึงต้องคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ไปต้องการเงิน ใช่ไหม ช้างม้าวัวควายไก่ สิงยานก
เออ
ก็ไม่เห็นจะต้องการเงินก็อยู่ของเขาไปหนึ่งชั่วชีวิตของสัตว์เหมือนเราเลยแล้วก็สัตว์
แล้วทำไมเราไม่อยู่แบบขอทานอ่ะขอทานก็อยู่ได้ไม่เห็นตายเลย
ทำไมเราต้องหา เออ ก็โลกมันสร้างวิปริตขึ้นมาเป็นอย่างนี้
โลกสร้างหรือมนุษย์สร้างเอง
โลกมันทำให้มนุษย์วิปริตไปแล้วไง